สาวอุบลอยู่ระยอง สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะพอกันไว้อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ร้อนมากนะน้องออยจะทำพริกน้ำส้มค่ะพี่น้องค่ะ จากเจ้านายเนาะ เจ้านายให้เฮ็ดพริกน้ำส้มกินกับหยัง เรามาดูกันว่าน้องออยจะทำแบบไหนค่ะ แต่ว่าเราคอมเมนต์มาดิว่าต้องใส่พริกขี้หนูเท่านั้นนะ ไปซื้อน้ำส้มไปซื้อบอกพริกขี้หนู ลงมือทำกันเลยค่ะทุกคนค่ะ ดองไว้ถ้าใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ เนื้อกินเนาะค่ะ ใส่เครื่องปรุงนานาจัดเลยค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเราก็ล้างพริกขี้หนูก่อนนะทุกคน ล้างให้สะอาดเรามาใส่ดองกันเลยค่ะ ดองง่ายๆพริกขี้หนูเบิ่งพริกขี้หนูเศร้าบาท แต่ตอนนี้มะนาวแพงมากค่ะพี่น้องค่ะมะนาวหน่วยละสิบบาทเลย หั่นเสร็จเราก็รีบใส่ น้ำส้มเลยได้ค่ะ ดองไปเลยเนาะ เดี๋ยวก็พริกขี้หนูสิแหละค่ะพี่น้องค่ะ จัดไปค่ะ พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็พริกแดงใส่กระอับใส่ตู้เย็นไว้เหมือนพริกขี้หนูน้อยอยู่นะคะเอาไว้หั่นใส่อีกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ กินแบบเผ็ดๆจุกๆไปเลยนะคะ <laughs> เครื่องปรุง ในส่วนของน้ำส้มสายชูค่ะพริกดองเนาะน้องอ้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะไว้ถ้าใส่ ก๋วยเตี๋ยว ไว้ถ้าใส่ อิหยังก็ตามแต่เนาะพวกข้าวต้มหรืออิหยังก็ตามแต่น้องอ้อยจะใส่ข้าวต้มปลาค่ะเฮียอยากกินข้าวต้มปลานะคะ แต่ไม่ได้ทำเองนะซื้อเจ้าประจำแล้วว่าเราพี่เซียนเนาะค่ะว่ามันแซ่บพี่น้องเฮ็ดเมนูง่ายๆเลยค่ะ เมนู พาเฮ็ดเครื่องปรุงง่ายๆที่กินกับอิหยังก็ได้เนาะที่เป็นกินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับ ราดหน้าผัดซีอิ๊วใส่ผัดซีอิ๊วใส่ผัดไทยจั่งซี้นะเราก็เลือกพริกใส่ได้นะเราเฮ็ดเองเราใส่พริกขี้หนูค่ะทุกคนค่ะ สาวอุบลอยู่ระยองค่ะพี่น้องว่างก็พาพี่น้องเฮ็ด เครื่องปรุงนะคะเฮ็ดเครื่องปรุงไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นเป็นเมนู ทำพริกเผาค่ะพี่น้องคั่วบักพริกเองนะคะ ทุกขั้นตอนป่ะเราปิดฝาเราไปทำเมนูอื่นกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ บักพริกแห้งศรีสะเกษนะคะแม่ทองซื้อให้ค่ะพี่น้องค่ะตากแห้งพอๆเราไปคั่วพริกกันเลยค่ะ ทุกคนป๊าด นี่แหละเอาไว้ใส่ตำบักหุ่งใส่แกงหอมแห้งค่ะ คั่วไปเรื่อยๆใส่เกลือดีใบมีใบมะกรูดก็ใส่ได้ได้ไว้ไม่มีใบมะกรูด หอม ใส่พอแล้วก็เราตำมือเด้อพี่น้องเอาไว้ตำมือ ตะหลิวก็สู้ชีวิตแรง งามๆก็มีอยู่เดะหั้นบ่ได้ใส่ มาเทเทใส่ ผ้าถาดค่ะพี่น้องค่ะ เทไปเลย ให้มันเย็นแล้วเราก็ไปตำมือแล้วเราค่อยมาผัด เป็นพริกเผาเนาะค่ะ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะพี่น้องตำตัวมันแบ่งเป็นพริกป่นครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปทำพริกเผาครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ ตำมือเลยเนี่ยครกใหญ่ มาดูกันตอนแหลกค่ะทุกคน พอแล้วทุกคนค่ะอืมน้ำอ้อยใส่แมสสองชั้นเนาะยังได้กลิ่นฉุนหอมมากค่ะทุกคน ตักใส่ขวดกันเลย ตักใส่กระปุกกันเลยค่ะ ผัดให้หอม ไฟอ่อนมากที่สุด น้ำมันหน่อยโพดอาจจะใส่น้ำมันพืชอีกด้วยค่ะ ผัดไฟอ่อนที่สุดนะคะ ทุกคน หอมมาก จริงๆแล้วจะใส่น้ำมันพริกเผาเลยค่ะ มีขายแต่อ้อยทำทานเองเนาะใส่น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เรียบร้อยปิดแก๊สแล้วนะคะ พอแล้วพอแล้วค่ะ หอมมาก ว้าว หอมมากค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือพริกป่นที่น้ำอ้อยเหลือไว้เนาะแล้วก็น้ำพริกน้ำพริกเผาเนาะน้ำส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝาไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ ไปซื้อข้าวต้มปลากันเลยค่ะ ทุกคนค่ะข้าวต้มปลาเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอุบลอยู่ระยอง ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย